บทที่ 8 รถไฟใต้ดินที่น่าตกใจ มันช่างน่าตกใจเสียจริงเลย เมื่อเราโผล่มาแล้ว พังหมดทุกอย่างเลยวะ แถมมีของ drop ด้วย ตามถังขยะ ตามเศษขยะพวกนี้ เยี่ยมเลย เงียบแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็ต้องโผล่มาแล้วแหละ ใช่ไหม อ้าว ไปทางนี้ไม่ได้อีก ล็อกทางอีกซะด้วย นั่นไง โผล่มาจริงด้วย และผมก็สนับยิงก่อนเลยจังหวะนี้ เฮ้ย หมาเหล็กโผล่มาด้วย นี่มันยุคอะไรเนี่ย ใช่ซอมบี้อย่างเดียวไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้า แป๊บเดียว ไปชั้นต่อไปแล้ว โอเคเลย แค่มาอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ๆภาพก็ซูมขึ้นมา ต้องมีบทพูดขึ้นมาแน่นอน ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะเซอร์ไพรส์อะไรเรา รอลุ้นกันเลยนะฮะ รถไฟกำลังจะเริ่มหยุดกันมาแล้ว มันเข้าใกล้เรามาเรื่อยๆ และเราก็ต้องเข้ารถไฟนั่นไง นำพาความชิบหายมาแก่เรา อ้าว โอ้โห โคตรระแวงเลยอะ ไม่กล้าทักละ ทักดีไหมเนี่ย เอ๊ะ แต่คนนี้เขาดูทรงแบบว่าไม่ใช่คนเกเรเนาะ เขาน่าจะไว้ใจได้ เมื่อเจออันตรายจากซอมบี้ ถูกแล้วที่ตามหาพี่หนวด คุณคือพี่หนวดใช่ไหมเนี่ย การชื่อโคตรห่วยเลยวะ ชนะศัตรูมนุษย์ได้เห็นรุ่งอรุณแห่งความหวังอีกครั้ง สักพักกลายเป็นซอมบี้แน่นอน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ 1 2 3 นั่นไง กลายร่างเป็นซอมบี้เหมือนเดิมอีกแล้ว อ้าว อะไรอีกเนี่ย คนถูกไฟดูด โอ้ ชีวิตนี้กลายเป็นซอมบี้แล้วยังกลายเป็นอะไรแบบนี้อีกเนี่ย น่าสงสารจริงๆ ช้ำๆเลย ไม่กลัวแล้ว เข้ามาเลย ไอ้หมา รู้ไหมว่าพี่เป็นใคร พี่เป็นทหารข้าศึกมาแล้วด้วย แค่นี้ไม่ขนามือหรอก ดับจอห์นวิกฆ่าได้หมดแผง บทที่ 9 ไปยังเมืองใหญ่ ไปเมืองแล้วเหรอวะ โอ้โห เดินทางตั้งไกลเพิ่งถึงเมือง ดูทรงหินร่วงทับรถไฟพังแน่ๆ ใช่จริงด้วย เยี่ยมไปเลยฮะ คนสายฟ้าเฮาได้แค่นั้นเองแหละ โอ้โห ยิงมิสไซล์อีกด้วย แกไม่ใช่ซอมบี้แล้วไอ้หมาเหล็ก แกเป็นปีศาจ หรือว่าแกเป็นอาวุธชีวภาพกัน เรียบร้อย ระเบิดตายไปเลย
It's blocked by a boulder.
เอ้า
Wait a minute.
เคเลย
I think there's a subway entrance under that bridge.
ใช่ มันต้องมีรถไฟผ่านอยู่ แล้ว
I should jump on the train. It'll be quicker than walking.
อุ้ย นายจะกระโดดลงไปเลยเหรอ นายนี่มันโคตรแข็งแกร่งโคตรท้าทาย อย่าหาทำนะครับ ถ้ายังรักชีวิตอยู่ ดูทรงบอสน่าจะอยู่บนหลังคารถไฟเนี่ยแหละ นั่นไง ว่าละ คือเถิด
There's some strange creature here.
ใช่ มัน โคตรน่าเกลียดเลยว่ะ
Smells awful.
แหละ
That's disgusting.
สภาพนี้น่าจะเป็นผักโขมแน่เลย
He looks angry. Better get ready for a fight.
เอออย่างมากเอารู้อ่ะ
I can't relax. I need to stay on guard.
รู้ได้ไงว่ามันโกรธอยู่ อ้าว แล้วขยับไปด้วยอีก โอ้โห AK เลยอัดหน้า โอ้แยกร่างได้ด้วยเอาแล้ว น่ากลัวมากเลยเนี่ยมันแยกร่างได้ มันลุมสองมันสองลุมหนึ่ง อ้าวมันสามลุมหนึ่งแล้วจังหวะนี้ โอ้ยเนาะเมื่อไหร่จะตายเนี่ย ตายสักทีดิวะขี้เกียจรอแล้ว รีบๆจบ ตายซะเรียบร้อย ธรรมชาติจริงๆเลย บทที่10เมืองใหญ่เงาหลอน เมื่อกี้คงหลอนจริงๆแหละเห็นภาพหลอน สีฟ้าลอยได้ เยี่ยมไปเลยฮะ
Now that I'm in the city, I need to look for clues.
ถึงเมืองแล้วต้องรีบค้นหาเบาะแส บนดินดีกว่า เบาะแสบนดินดีอยู่แล้วแหละ โล่งมากเลยจังหวะนี้ แต่ปืนสายฟ้าคือแบบกระหน่ำ มันมือมาก ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่โมเดลซ้ำแน่ๆเลยเนี่ย อุ้ยไม่ซ้ำว่ะอันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ต มีลิงด้วยมีจอ วานอนเกิดการวิวัฒนาการย้อนกลับกลายเป็นซอมบี้ เยี่ยมไปเลย นั่นไง มาถึงปุ๊บเจออะไรก็ไม่รู้โผล่มาจ้องเล่นผมแล้วคนแรกเลย โอ้ รักกันดีแบบนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะ มาอยู่ คนเดียวมากกว่าเป็น
Looks like most of the citizens made a run for it.
introvert หลบหนีแต่หลบ หนีไม่รอดไง
Didn't get very far. This city is nothing but a death trap.
เข้าร้านไปปุ๊บ ไม่เจอใคร เยี่ยมเลย โอ้ drop กระสุนปืนด้วยโอ้ drop ไม้ drop อะไรวะเนี่ยไม่ drop สินค้าอะไรบ้างเลยเหรอเนี่ย แล้วรถมันมาจากไหนก่อนใครคนขับวะอ้าว เกะกะจริงๆเลยรถพวกนี้ จะให้ยากขนาดนี้ผมไม่จบเกมลบเกมทิ้งแล้วนะเอาจริงๆบทที่11ไปอย่างไชน่าทาวน์ เราก็มาถึงเมืองจีนแล้วเนาะ ได้เวลา สำรวจต่อ แต่ อย่าเลย อย่าจ้องเล่นผมผมทำอะไรไม่ได้แล้วปล่อยผมไปเถอะ ผมอยากมีชีวิตแบบปกติบ้าง แล้วเมื่อกี้คืออะไรนั่นน่ะ อ้าว เข้าแล้วออกไปได้ทางเดิมด้วยโอ้โห เอาทางตันบังคับเข้าไปในตึกอีกโอ้โหเยี่ยมเลย แล้วมาเซอร์ไพรส์กันอะไรแบบนี้เนี่ย พนักงานต้อนรับกันดีเหลือเกินเนี่ยบริษัทนี้คนได้5ดาว เยี่ยม อ้าวไปขึ้นไปชั้น3อีกโอ้โห แค่นี้ยังไม่ให้พักพออีกเหรอเนี่ย
Great.
อาหารจีนในไชน่าทาวน์อร่อยมาก
I used to come here with Anna.
แอนนาและฉันมาที่นี่หลายครั้ง และนัดกันว่าจะมาอีกที่นี่ตอนครบ
We booked our wedding anniversary dinner here once.
รอบแต่งงาน ดูทรงไม่น่าได้ มาอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ
I wonder if we'll still get to do that.
ความหวังนี้เกิดขึ้นจริงไหม ไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงแล้วล่ะ
I guess I'll just keep holding on to that dream.
อย่าคิดดิวะคิดไปเองก็มีแต่จะให้ความหวังเปล่าๆนายเนี่ยเป็นคนคิดแง่ดีจริงๆเลย อะไรอ่ะบอสโผล่อีกเหรอเนี่ย แป๊บแป๊บบอสโผล่ยังมีมนุษย์ไม่กินอีกเลยแล้วไอ้ซอมบี้ที่เหลือนี่คือ
You stinking freak! Your killing spree stops here!
อะไร อ้าวคุยกับมันรู้เรื่องอีก เออ กินนี่ไปก็น่าจะดีเหมือนกันนะ สารอาหารครบถ้วนเลย เด้งเลือดมาแบบนี้ ไม่ต้องไปชนะละ เล่นไปเองเลยคนเดียวแบบนี้ บินบินบินเด้งเลือดไปเล่นๆเลย ไอ้คนก็อึดเหลือเกิน เดี๋ยวไปฉากว่ากำระเบิดพลังกราบจริง ตายเรียบร้อย มึงใหญ่เงาหลอนเคลียร์ได้ ชิวๆ เอาละครับวันนี้ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับง่ายๆได้ใจความ นี้นะครับวิธีจบคลิปผม ลบ เรียบร้อย